อย่าเก็บไว้คนเดียวอย่าอายนะคะ เพราะว่าถ้าเราอายนะศัตรูมันจะโกหกเราว่าเมื่อกี้ฟลุกไม่หายหรอก แล้วมันก็กลับมาเป็นอีก แต่ถ้าเราออกมาประกาศออกมาเป็นพยานนะ เรากำลังประกาศใส่หน้ามารว่าฉันหายแล้ว แกไปไกลเลยใช่ไหมคะเชิญค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะมองกล้องมองกล้องชื่ออะไรคะนี่กล้องชื่ออะไรนะคะ
อารีค่ะ
เป็นอะไรคะเมื่อกี้นี้ก่อนอธิษฐาน ไม่ต้องอาย หนูมายืนแปลให้พี่ฟังได้ไหมเพราะพี่ไม่รู้ว่าภาษาไทยแปลว่าอะไร เป็นอะไรคะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรใจเย็น
แค่ไอเปกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อน
ค่ะ
อาการเป็นยังไงคะ
อ๋อบางครั้งมันก็แสบร้อนค่ะ
เป็นอะไร
แสบร้อน
แสบคอ
รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยอิ่ม
หายใจไม่อิ่ม แล้วหลังอธิษฐานไปแล้ว เมื่อกี้อธิษฐานเชิญการสูงสถิตแล้วรู้สึกไงคะ
ไม่รู้สึกอะไรค่ะ
หมายถึงว่าไม่แสบคอแล้ว
อืมค่ะ
มีไหม อาการแสบคอมีไหม
ไม่
หายใจเต็มท้องไหมตอนนี้
เออ อืม อืมเต็มนะคะ
โอเค อย่างนี้เลยนะ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆเลยค่ะ หายแล้วใช่ไหมคะยกมือขึ้นนะคะสรรเสริญพระเยซู
รักษาพระเยซู
ลูกหายแล้ว
ลูกหายแล้ว
และจะไม่กลับมาเป็นอีก
เราจะไม่กลับไปอีก
อาเมน โอเค